เอาดิเอาดิมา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 สวยครับพี่ แปลงร่าง อุ้ม skill หนึ่งเลยครับสวย นี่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  เอาดิเอาดิ จิ้ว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 สวย โคตรแรงบอกเลยโยฮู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 สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมเนี่ยได้ทำการแบบว่าสุ่มเจ้าตัว บิ๊กมัมมานะทุกผู้ชมนะนี่บิ๊กมัมโนตรึงนะมันเพิ่งจะเข้านะครับวันที่1ที่ผ่านมานี่นั่นเองนะฮะน้องๆนะ1กุมภานะฮะทุกผู้ชมนะ2024นั่นเองนะก็สุ่มมานะครับใช้ประมาณ80กว่าๆนะทุกผู้ชมนะได้ตัวนะครับ rate การันตีนะ85ใบนะทุกผู้ชมนะ80หรือ85ใบเนี่ยนะครับคือสุ่มมดแม็กกับคนดูนะ <laughs> มดแม็กกับมดตูดบอกเลยนะครับคนดูนะ ก็อันนี้เป็นเกมแบบ เกมต่อสู้วันพีซออนไลน์นะท่านผู้ชมนะสามารถเล่นแบบว่าตามแนวเนื้อเรื่องก็ได้หรือว่าในส่วนของต่อสู้ PVP ก็ได้นะครับนะแต่วันนี้เราจะมาเล่นแบบ PVP ให้ดูกันเลยนะท่านผู้ชมนะเย้ นี่บิ๊กมัมโนตรึงโคตีโคตี มาดิครับน้อง เอาดิเอาดิ แต่ผมว่านะเราเล่นบิ๊กมัมอ่ะไอตัวฟูจิโทระนี่น่าจะแบบกินเรียบกินเรียบว้า เจอโซโลด้วยว่ะ มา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 สวยครับ ดูดพลังมาก่อนสวย เว้ย สวยอุ้ย นี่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  เอาดิเอาดิมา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 สวยครับพี่ แปลงร่าง อุ้ม skill หนึ่งเลยครับสวย นี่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  เอาดิเอาดิ จิ้ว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 สวย โคตรแรงบอกเลยบิ๊กมัมเวลาแปลงร่าง skill โคตรแรงมันจะเหมือนแบบว่าแครอทผสมกับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยไออะไรนะ ลูฟี่นะครับคนดูนะ skill หนึ่งมันสามารถตัดได้เลยนะโอ้หืม ตัดได้ทุก combo หลบก่อน นี่ สวย Lightning Strike มึมมึมคือนี่นี่ นี่นี่นี่เอาดิโคตรตึง สวยสวย นั่นเคยรอ จิ้ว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 นี่หลบได้คนดูสวยโหดจัดจัด นี่เนี่ยครับอุ้ยวืดเหรอ ตายตาย โหสับโคตรแรงอ่ะคนดู ไออะไรนะไอ เพอร์ทิมิอุสเมกับเจ้าตัวนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะไอโอ้ยเจอกับอาริเกาเพอร์ทิมิอุสกับซุดนะท่านผู้ชมนะ skill โคตรดี นี่เอาสิเอาสิ สวยโคตรตึง มา เบิ่มเป็นไงนะ โคตรตึงโคตรตึงนี่อุ้ย วัตแต่เฮก อะไรหรอ แก บังอาจมากนะนามินี่ขโมยของฉันไปขโมยซุดไปนะ แมวขี้ขโมย จิ้ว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  เอาดิเอาดิ นี่ สวยโอ้โหล่วงฮะตึงจัดจ้าผมบอกเลย <laughs> เนี่ยตัวโหดนะผมบอกเลยโหดจัดจัดเลยนะสำหรับบิ๊กมัมนะคนดู <laughs> โคตรเท่โคตรตึงไปลุยต่อครับผมบอกเลยบิ๊กมัมตัวเดียวแม่งโหดจัดจัดนะถ้าได้เจอแบบคนที่เล่นแบบสไตล์เดียวกันนะ นี่โอ้โหมันเอาฟูจิโทระมาด้วยว่ะแม่งชิบหายแล้วกู <laughs> เจอเลยเจอตัวยากละ แต่ละตัวมันก็จะแบบว่ามีความเก่งแตกต่างกันไปนะมันอยู่ที่คนเล่นนะครับ กูนังของจริงกูนังของแท้มึงตุ่งดงส่งจริงกูเนี่ยกูน่ะถีบแท้กูน่ะถีบแท้ นี่นะครับ ตัวใหญ่ๆชอบจริงๆเลย นี่เนี่ยครับสวย นี่ สวย skill หน่อยโอ้ เอาดิเอาดิ นี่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  นี่ มาสวยเบิ่มคือลือ skill หน่อยดิ เอาเราเว้ยแปลงร่างได้เราเว้ย สวยสับก่อนเลยครับ แปลง ชัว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 โคตรตึงมีอะไรใส่ให้หมด มีอะไรใส่ให้หมดนี่ นี่เนี่ยล่วงโอ้โหโคตรตึงอ่ะแปลงร่างทีเดียวตุยเลยนะฮะแต่เราเจอฟูจิโทระว่ารอบนี้น่าจะยากคนดูนะ ว้า อะไรเหรอลุงหุ้ยโอ้โหลุงแม่งหลบว่ะ นี่ อ๋อ ไปเลยกูโอ้โหโดนเหลาเลย <laughs> เอามา
ママ
นี่ สับสับโอ้ยสับไม่ติดเนี่ย เฮ้อฟูจิโทระแม่งตัวแก้จะจัดบอกเลยนะ สับสับสวย นี่ สวยครับแปลงร่าง โคตรตึง นี่เลยครับสวย โอ้ตาย เจอตัวแก้ไงคุณดู นี่นะครับสวย ลุงแกแม่งตึงจัดโอ้หลบได้ว่ะ โอ้ย นี่เด็กนี่เด็กลุงมึงพลาดแล้ว นี่เลยครับสวยครับ ซับเลยยาวๆบอกเลยโคตรตึง ลุงอุ้ย เดี๋ยวซามูไรโนตึงมา โดนลุงนี่เนี่ยครับลุงไม่รู้หรือไงว่าผมเข้าข้างหลังได้ผมเคาน์เตอร์โหดนะ นี่เนี่ยครับสวย สวย สวย ล่วง <laughs> บอกแล้วเป็นตัวจบคนดู skill อย่างนี้แม่งอิ่มจัดเลยแหละบอกเลย อุ้ย อ๋อ ไม่รู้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  สวย สวย โอ้ยโหจุกอย่างดีว่ะ เรียบร้อยครับคนดูตุย แอะตีสถานะแข็งตัว มาว่ะมาว่ะ สวย นี่ดิ สวย อ้าวหลับแล้วนี่หลับยาวแล้วนี่ได้หลับยาวแล้วนี่ เอ้ย สวย เย้ล่วง นี่เป็นไงล่ะ สวยล่วงฮะเอ๊ะทำมาเป็นส่งสติกเกอร์เป็นไงเจ๊กโดน <laughs> ก็มาไปกินเต้าหู้นะ ทำเป็นแบบว่าเอ๊ะไม่โดนโดนเลยดิครับ <laughs> โดนละเป่าครับกลับบ้าน โคตรีโคตรึง15ยังโอ้โหเราแม่งโหดจัดนะคนดูนะอันนี้ผมไล่เก็บชาวบ้านชาวช่องเลยนะนี่คนดู ต่อไปเราลง PVP ดีกว่านะอย่างนี้นะ นี่ผมว่าต้องมีตัวแก้หน่อยนะฟูจิโทระมันก็โหดอยู่นะ ไปลง rank เอ้ยลืมกดเฮ้ยตัวกด save rank หรือเปล่าวะโอเค save rank กดอันนั้นไปแล้วโอเค เฮ้ยซันจิโนตรึงว่ากับแชงคูสมาโอ้โหชิบหายแล้วร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ได้หรือเปล่านะรอบนี้ บาแก กูเป็นของจริงกูเป็นของแท้นี่เลยสวย ว้า ตบเขาเหวาก่อนเลยสวยอุ้ย นี่อุ้ย มา แดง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 บึ้ม สวยแปลงร่างก่อนเลยครับ นี่เลยครับโคตรตึง ชวง จัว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  มาดิมาดิ เปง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 เนี่ย skill เหมือนลูฟี่เลยอะคนดูไอ้นั่นไอ้อะไรนะตัวร่างบาวแมนอะ จิ้ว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 เรียบร้อย กูโดนเลยโดนสับเลย วิโดนแล้วคนดูเกือบเสียเหลี่ยม นี่ นี่เอาดิ มา สับสับ สับ ตึงจัดตึงจัด นี่เป็นไงล่ะสวยแปลงร่างครับบึ้มบึ้ม ชวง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 สวย โหจะจัดโหจะจัดเดี๋ยวเสกสุดลงไปช็อต วอชแควร์โร่นี่เป็นไงล่ะล่วงโอ้โคตรโหดน่ะ ฮาคริแกนี่ส่งถึงสวรรค์ โอ้เก็บ3ได้เลยนี่ สับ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 ช็อตสักหน่อยปั๊บ โอ้กดผิด นี่เนี่ยส่งโอ้ยอุ้ย นี่ skill ครับสวย ช็อต เธอทีมีอุดลงไฟ รัวรัวรัวคนเดียว มาว่าสับไปก่อนครับระยะไกลอย่างนี้โอ้ ไฟกับไฟเจอกันหู มาดิมาดิชวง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 นี่เลยครับสวยสับรัวๆโอ้โหดเกิน เฮ้ย easy นี่มันลงไต่แรงชิวๆได้เลยนะนี่แต่บิ๊กมัมตัวมันใหญ่เกิน เวลามุมมองเวลาเราเล่นตัวบิ๊กมัมมุมมองมันจะใหญ่ขึ้นนะเหมือนเล่นอะไรนะหนวดขาวนะท่านผู้ชมนะคล้ายๆกันเลยนะครับ มุมมองการเล่นนะ มาลงต่อครับ ไปไปไป อ้าวโดนแมนตัวหนึ่งเลย ไม่เป็นไรครับเรามีเยอะ <laughs> เรามีตัวเกียนเยอะเอาตัวไหนดีลูฟี่แล้วกันนะคนดูนะผมถนัดลูฟี่นะครับ บอกเลยแบบยาวๆฮะ เราโดนลูฟี่แล้วนะ โอ้ยแครอทโอ้โหเอาแครอทมาก่อนเลยเหรือเกินไปนะจริงๆที่หายนะ เอาโทนี่ชอปเปอร์มาด้วยนะโอ้โห แหวนซูมิงนั่นบูมสับสับสับ ช็อตหน่อยทีนึงสวย นี่ช็อตอีกทีนึง เอ้ยเอาว่ะ อือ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  เอ๋มินิแกนะสวยโดนครับบอกเลยตาย อือ สวยอือโคตรโหด โหดจัดจัดโหดจัดจัด สับสับสับโดนสวยช็อตทีหนึ่งร่วง <laughs> โคตรโหดแต่ผมแพ้ทางฟูจิโทระแน่นอนนะฟูจิโทระมันโหดนะครับคนดูนะ สวย แปลงร่างก่อนครับคนดู สับเลยสวย นี่สับครับตึงๆช็อต ติดมึนด้วยนะคนดูนะ จู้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 สวยนี่เลยครับร่วงฟูจิโทระตายแน่นอนโดนอย่างนี้นี่ สวย นี่โอ้โหพุ่งมาโดนตาย ร่วงโอ้ยเก็บสองเลยเหรอ <laughs> ไอ้นั่นงงอ้าวเหี้ยกูไม่ได้เล่นเลย <laughs> ที่จริงมาผมมันตัวมันแพ้ทางนะคนดูนะ ปิ้ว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  ตัว จับมาดูดสวย skill ซะหน่อย โอ้ย แปลงร่างสวย นี่เลยครับสวย สับเลย skill ต่อครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหแม่งบอกครับโอ้โหกูไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่น หัวจัดจานหัวจัดจานคนดู ว้า นี่เป็นไงล่ะตีไปเลยครับสวยอ้าวชนะเฉย เฮ้ยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัว บิ๊กมัมโนตรึงเรานะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำแนะนำคลิปสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า อย่าลืมไปสุ่มกันนะจ๊ะน้องๆมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC เลยนะจ๊ะน้องๆเอ้ยแรงมาแล้วว่ะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้ม คุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย